อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการทำกล้วยฉาบสไตล์อบังอีกแล้วนะครับ วันนี้ของเรา เตรียมรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับ นำกล้วยมานะครับ ตัดออกจากหวีหรือออกจากเครือก่อนนะครับ เพื่อเราจะทำการเตรียมการไว้ให้มันเรียบร้อยนะครับ พอเราได้มาเยอะ ทำไม่ได้ทำน้อยๆนะครับและนี่คืออบังเขาจะทำขายนะครับ เราจะใช้กล้วยเป็นจำนวนที่มากเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มการปอกเปลือกแล้วครับ ดู skill การปอกเปลือกของอบังนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ พอปอกเสร็จแล้วแล้วก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ ต่อไปจะเป็นการฝานแล้วก็นำลงไปทอดเลยนะครับ เอออันนี้ไม่มีการล้างนะครับ เอาขึ้นมาแล้วก็ฝานเลยครับ ตอนนี้ฝานลงกระทะ แล้วก็ทอดไปแล้วครับผม ฝานดู skill การฝานนะครับ เนี่ยครับ ฝาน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 ลงไปนะครับ คืออบังแกจะทอด แต่ละครั้งนี่คือต้องเอาให้คุ้มเลยนะครับ ต้องเต็มกระทะ พอฝานไปได้ที่เราก็เริ่มคนก่อนนะครับ ถ้ามันไม่คนแล้วมันก็จะไหม้นะครับ เดี๋ยวกล้วยเราจะไหม้นะครับ แต่เราจะไม่เอาถึงไหม้นะ เราจะเอาแค่กรอบเลยนะครับ ตอนนี้กล้วยเราเริ่มได้ที่แล้วนะครับ อาบังบอกใกล้แล้วอีกนิดนึง ผ่อนไฟก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ทีนี้ก็คนไปคนมาพอคนเสร็จปุ๊บกล้วยกรอบแล้วนะครับเราก็จะ ตักกล้วยนะครับ เอาเตรียมไว้จะไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันมีน้ำมันเยอะนะครับ ก็คือเราจะเอาไปพัก ให้มันสะเด็ดน้ำมันก็คือ พักให้มันเย็นด้วยนะครับ เนี่ยครับ พอมันเย็นแล้วเราก็จะใส่กระมังอาบังใส่กระมังมานะครับ ก็จะมาใส่เครื่องเทศนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศอของอาบังเขาเลยนะครับ เนี่ยครับใส่ใส่ใส่แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ถุงมงถุงมือไม่มีนะครับ ใช้มือเพียวๆแล้วครับผม เนี่ยครับเขย่าเขย่าแล้วก็ คนๆต่อไปก็จะเป็นการแพ็คเข้าไปในถุงนะครับ เพื่อจะทำการ ขายนะครับ การแพ็คของอาบังก็จะ ทุกถุงต้องน้ำหนักเท่ากันนะครับ แพ็คไปแล้วก็จะชั่งน้ำหนักไปด้วยนะครับ คือทุกถุงน้ำหนักต้องเหมือนกันต้องเป๊ะครับผมไม่มีถุงในถุงนึงเล็ก หรือถุงในถุงนึงใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่อาการเวลาแพ็คนะครับ แพ็คถุงมือไม่เน้นนะครับ เน้นมือล้วนๆครับผมเนี่ยครับชั่งต้องเป๊ะ เป๊ะแล้วเราก็จะพักไว้ครับผม แพ็คไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือทำขายนะครับ เนี่ยรถบีบแต่แล้วปีกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จแล้วครับแพ็คก่อนเนี่ยมีคนมาถามซื้อแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ทุกถุงต้องเป๊ะครับ น้ำหนักเท่ากันหมดครับผม ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่นะครับ เนี่ยครับกล้วยทอดฝีมืออาบังนะครับ คนไหนสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ